ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ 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 ตั้งจิตอธิษฐาน ขอกราบอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า เสด็จประทับเหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า เพื่อปกปักรักษาคุ้มครอง ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ